เนี่ยเฮ้ยไอตัวดูดเอื้อเอื้อตาย โดนมันดูดตายเลย มันดูดเราตายเลยแฮะ เฮ้ยข้าจำได้เออ พระเจ้าเนี่ยมันเคยไล่กัดข้าหรือเปล่าฮะ เนี่ยกินกิน กิน เนี่ยเอา ตัวหนามตัวอื่น ทิ่มอีกจะบ้าเออ จะตายเพราะหนามตัวอื่นนะ เนี่ย กัดมัน กัดมัน ฆ่ามันแดงไงอย่างนั้นแหละดีมาก กินเนื้อดิเออดีมากไอ้แดง ปลาไอ้ปลาตัวน้อยไอ้ปลาตัวน้อยนิด เจ้ามาให้ข้ากินซะดีๆ แง่ม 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 เย็ดเหมือน ตัว แง่ม แอม อ๋อจะบ้ากัดขา โอเคเราจะได้ไฟฟ้ามา แง่ม แง่มกินมันกินมันเร็วเออกินมันได้ เอาเออช็อตขา เจ้าบังอาจช็อตขา แง่ม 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 เกิดอะไรขึ้น เอาตายแล้วอ๋อ โอเคจะเรียกเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยหนีเร็วไอ้แดง น่ากลัวมาก โอ้โห เออ เออ แดง เฮ้ยไอ้แดงหนีเร็วแดง แดงเออจะช็อตเออตาย ไง ตายเพราะโดนช็อตไอ้แดงเอ้ยน่าสังเวชมากการตายของแต่ละทีของแก น่าสงสารไอ้แดงนะ ไอ้เลด ไอ้แดง ก็อันเดียวกัน เนี่ยเพื่อนอีกตัวละ โอเคเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วโอเคเรามีไฟฟ้าซึ่งมันแพงกว่ากำหนดเราก็จะขายอย่างอื่นทิ้งเพื่อซื้อไฟฟ้ามาติดที่ก้นเราโอเค เราคงจะมีตังพอ โอเคน้ำหายไปมีไฟฟ้าเข้ามาแทนเยสเป็นไงล่ะ ช็อตไหม เป็นไง นี่เป็นไง แตกว่าง งับ กินมันกินมันเด้อไอ้แดงกินมัน เฮ้ยว่าไงเจ้า ที่มีไฟฟ้าอยู่นะ โดนช็อตเนี่ย แตกอ่ะ จิ้มเจ้าบังอาจเจ้าบังอาจ เจ้าบังอาจมากเจ้าบังอาจมากรู้ตัวไหม จะว่ายไป ว่ายว่ายไป ฉันจะว่ายว่ายไป เฮ้ยเอ้ยตายเกิดอะไรขึ้นวะ การตายของแต่ละครั้งของไอ้แดงมันน่าสังเวชมาก น่าสงสารมันมากการตายแต่ละครั้งของไอ้แดง เนี่ย โดนจิ้ม โดนจิ้ม เราต้องเข้าข้างหลังมัน เฮ้ยชิ้นส่วน เราไปเก็บชิ้นส่วนนั่นอยู่ตรงส่วนไหนปะเนี่ยอันนั้นไงชิ้นส่วน แล้วตามไป เย่ได้ชิ้นส่วนได้พิษ เอ้ยอย่านี่ช็อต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 นะเว้ยช็อต ฉันช็อตได้นะเฟ้ยช็อตได้นะเว้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ช็อตได้นะเว้ยช็อตได้นะเว้ย ช็อตได้นะเว้ยตายไปตายไปซะ เย้ได้เนื้อแล้ว ก็จะกินเนื้อได้แต่ละครั้งของไอ้แดงเนี่ยมันน่า สงสารเหลือเกิน ตายซะ เย้แล้วได้ไอ้พ่นมาแล้ว ไม่น่าเชื่อมากไอ้แดง ตอนนี้เจ้าเริ่ม รุ่งแล้วนะไอ้แดงเจ้ารู้ตัวไหม เฮ้ยสวัสดีเพื่อนไอ้พวกปลาที่ข้าเคยกลัวตอนเล็กๆเนี่ยวะ เอ้ยตัวอะไรวะแง่ แง่ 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 หนีแล้ว เฮ้ยเงี้ย หนีแล้ว หนีแล้วไอ้แดงหนี เนี่ยช็อตไหม กัดตายโดนตัวเล็กแค่นี้กัดตายไม่น่าเชื่อไอ้แดง เฮ้ยนะการตายของไอ้แดงเนี่ยมันน่าสงสารเหลือเกิน ต้องหาเนื้อกินซะละ นี่อะไรเนี่ย เอ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยเจ้ามาอยู่ข้างในได้ไงนี่ช็อตมา กัดไปทีกัดไปอีกทีกัดไปอีกทีกัดไปอีกทีกัดเอ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมมันโกงเข้าใจไหมมันโกง มันโกง ตายเข้าไป ตายอีกละ ไอ้แดงนี่มันน่าสงสารเหลือเกินการตายละครั้งของมัน นี่ตรงนี้ รู้ว่ามีตัวอะไรข้างในนะ ออกมาซะเถอะ นี่ช็อตช็อตช็อตแล้วก็กัดกัด กัดมันสู้มันไอ้แดงสู้สู้อย่าถอยสู้ สู้ตายเย็ด ไอ้แดงฆ่าคนฆ่าปลาตาย ช็อตช็อต ช็อตเอ้ยแดง เนี่ย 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 เนี่ยจนมุมแล้วไอ้ปลา ช็อต ช็อตช็อตตาย กัดมัน กัดมัน งำงำ อีกชิ้นหนึ่งเราขาดอะไร เราจะไปหา นี่ไง เอื้อเอื้อ กัดมัน กัดมันกัดมัน งำ งำ กัดมันกัดไม่เข้าอีก เข้าไป ตัวอะไรวะหนีหนีหนีไอ้แดงหนีเร็วตาย เราไม่มีหลอดนี่หว่าเราไม่มีปากดูดที่เป็นหลอด ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะโหดร้ายมาก เราต้องฆ่ามันตั้งแต่ตัวมันยังเล็กๆดูมัน กัดไม่เข้าอีก เราต้องหาตัวที่มันมีปากดูดนั่นใหม่ โทษครับ เมื่อกี้มือชนไหม ดูดมัน ดูดมัน งาม ช็อต ช็อตเลย ตีเพื่อน เฮ้ยอีกกินอีกเนื้ออีกชิ้นหนึ่งก็รู้สึกจะ เป็นไอ้นั่นละ เย้เราได้กินเนื้อสักที เย้เราจะมีสมองกันแล้วเราจะมีเบนนะครับเบนคือที่แปลว่าสมองนะครับ โอเคเงียบมันตั้งนาน หลังจากการตายไปหลายรอบของไอ้แดงนะครับเราก็ได้รู้ เราจะหาคู่ก่อน <laughs> คู่ไม่นะไอ้เจ้าบ้าเจ้าข้า เฮ้ยเจ้าไม่เป็นไร ไง กิน เราต้องหาชิ้นหนึ่งเพื่อจะปลดล็อก ไอ้นี่เราจะตามหาต่อไปเราจะปลดล็อกไอ้นี่ให้ได้ ก็คือไอ้ปากหลอดดูดนะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยเร็วหาคู่เอ็ด โอเค ถ้าได้อุปกรณ์มาเพิ่มอีก2อย่างนะครับ พิษกับที่พ่นเร็วจี นี่บวก2นี่บวก1นี่ออกได้ โอเค ติดพ่น ที่พ่นไป ติดพิษด้วย ไม่ดีมั้ง ออกซะ แต่เราอยากมีไอ้นั่นอยู่เหมือนเดิมไอ้เนี่ย อยู่เหมือนเดิม โอเค จะน้ำออกก็แล้วกัน เรายังมีไฟฟ้านี่นะ เพื่อป้องกันตัว เงินหมดพอดี เหมือนจะเร็วขึ้นนะเนี่ย โอ้ นี่ช็อต เร็วๆ หนีไป เราจะหาพวก เอ้า เพื่อนตายได้ไงน่ะ รอดูด รอดูด เราฆ่าเจ้าไม่ได้ แต่ข้าช็อตเจ้าได้ ไง อ๋อ ช็อต เราจะตายเอาละ เฮ้ย อย่าดูดข้า อย่าดูดข้า ช็อตนะ เป็นไงล่ะ จัดการมัน ช็อตมัน เฮ้ย อย่าดูดข้า อย่าดูด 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 ช็อต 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 สิ จะมาเคลียร์ไอ้นี่ก่อน ช็อตมัน จนกว่าจะตายเลย เร็ว โอเค ช็อตมัน ช็อตมันดิ เฮ้ย อย่า มันดูดแล้ว โอ้โห หนีไปไหนแล้ว เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก อ้าว อ๋อ หายไปไหนละ หายไปไหนแล้ว เอ้ย นั่นไง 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 นี่ช็อต อีกทีนึงก็ตายแล้ว เร็ว เร็ว ไอ้แดง นี่คือผลสำเร็จที่เจ้าจะได้มา อีกทีนึง เร็ว เย้ ในสุด เราก็ได้ครบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ ซึ่งตอนนี้เราต้องอยากได้ปากดูดมาเพื่อ การเอามาใส่ใน ไอ้ปากไอ้นั่นของเรา เอาไหมมันไม่บวกตังค์แล้วเนี่ยวะ งั้นเราจะวิวัฒนาการกันเลย โอเค โอเค เราจะขึ้นฝั่งกันแล้วครับ โอ้ จะตัดแบ่งเป็น part ตอนจุลชีพเลยก็แล้วกัน โอเค อยากได้ปากดูดอะ เอาไอ้พ่นออกเอาคีบออกเหลือแต่หางไว้ก็แล้วกัน โอเคเหลือแต่หางไว้ ขึ้นมาหน่อยลงไปหน่อยนี่ โอเค นี่ทำเป็นอย่างนี้ ขึ้นไปหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ตาเดียวอย่างนี้ โอเค ตุ่มพิษอยู่เอ้ยมีตุ่มสายฟ้า อยู่ข้างหลังโอเค แล้วใส่ขาให้มัน เฮ้ยหลอดดูดยังทำได้ นี่เรามีหลอดดูดแล้ว นี่ติดกันเลยเป็นไง นี่เราสามารถกินได้สองอย่างแล้ว แต่ว่าหลอดดูดอะมันไม่เข้ามันต้องไอ้นี่นี่ มันเท่กว่าแยะนี่ โอเคเราจะได้สิ่งมีชีวิตของเราชื่อไอ้แดงเช่นเดิม โอเคอันนี้เดี๋ยวไปตรง ข้างหลังกันแล้วกัน โอเคตรงข้างหลัง ตรงข้างหลังเถอะตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะไอ้แดง นี่ก็เป็น ก้าวเล็กๆของไอ้แดงนะครับ ก้าวเล็กๆของไอ้แดงซึ่งจะขึ้นไปบนฝั่งแล้วไปเร็วไอ้แดงขึ้นไป ไอ้แดงว่ายน้ำขึ้นไปแล้ว เอ้ยเยสขึ้นมาถึงช่วงบนบกแล้ว ซึ่งอาจจะนานเป็น ครึ่งชั่วโมงก็เป็นได้ ถ้าเป็นไปได้อาจจะตัดแบ่งเป็น part 2 part นะครับ โอเคก็ จะจบกันแล้วถึงกับไอ้แดงมันขึ้นมาบนฝั่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอจบคลิปนะครับ แดงขึ้นมาบนฝั่ง รู้สึกเราต้องเอาไอ้สายฟ้าข้างหลังออกแล้ว <laughs> มันดูทุเรศมาก <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอะ อะไรอะ เย้เราขึ้นฝั่งแล้วโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่เช้าวันใหม่ก็ โอเค โอเค โอเคนะครับ โอเคเราก็จะเริ่มทำการ เอ้ยอย่าบอกซ้ายบน คลิกซ้ายขวา ตอนนี้เรายังไม่มีมือเลย จะเดิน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  อะไรน่ะกิน เลือดเรามีน้อยมากเลย โอเคเราจะทำภารกิจที่มันบอกตอนแรกให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวอะไรฟะเนี่ย ไอสัตว์กินพืชเหรอ โอเคเราจะ ทำการพูดดีๆกับมันกันแล้วกัน ไอตัวนี้เราจะไม่ โอเคบอก10เลยเยส โอเคเราจะเป็นมิตรนิดนึงกับพวกนี้ โอเคเราจะได้มีเพื่อนนะครับ ซึ่งมันไม่ขึ้นเลย โอเคคุยใหม่คุยใหม่ ซึ่งอาจจะยาวหน่อยก็อาจจะตัดเป็น part พูดกี่รอบแล้วฟะ โอเค ไม่ได้ชิ้นส่วนมาแล้ว แขน เฮ้ยขาไปเลย หาคู่ลองหาคู่ไปเลย เราไปลองหาคู่กัน อะไรวะเนี่ย โอเค โอเคเรามีคู่แล้วนี่ เราจะได้ทำให้แดง เนี่ย โอเค เราจะไปเรารู้สึกเราจะเป็นตัวเมียจริงด้วย <laughs> วางไข่ โอเคไข่ใครวะน่ะ เอ้ยเศษกระดูกโอเค ก็ไปเล่นหลังไมค์นิดนึงด้วยก็แล้วกัน นี่สุดยอดไข่พองได้โคตรเท่โอเค นี่ก็มาสู่ช่วงวิวัฒนาการของไอ้แดงกันนะครับ ซึ่งเราได้มือกัน เราจะมาใส่ กันเลยหรือเปล่าอย่า ถ้ามันหลังขึ้นมาหน่อย โอเคนี่อย่างนี้เลย โอเคทำให้แดงผอมลงหน่อย โอเคแล้วถ้ามันตามลงมาอีกหน่อย แล้วใส่แขนให้มัน โอเคไอ้แดงมีแขน เจ๋ง ไอ้แดงมีแขน ติดอะไรได้อีก อาวุธอะไรยังไม่มีเลย ปาก กินเนื้อไม่ได้กินเนื้อ โอเค ก็ คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ บอกเลย <laughs> บอก ก็จะตัดแบ่งเป็น part 2 part ก็ได้ถ้าคลิปมันยาวนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ